สปอตไลท์ห้า คุณเคยได้ยินเรื่อง ทะเลน้ำจืดที่ซ่อนตัวอยู่ในจังหวัดลพบุรีไหมคะ ที่นี่ไม่ใช่ทะเลธรรมดา แต่มันคือสถานที่ที่ธรรมชาติซ่อนเอาไว้ เดี๋ยวนะ อันนี้แบบแอบน่ากลัวไปปะ ขอแบบว่าสดใสซาบซ่าหน่อยได้ไหมคะ และที่นี่ยังได้รับการขนานนามว่าเป็นทะเลสาบรงบุญเยแห่งสยาม จากการเปรียบเทียบกับทะเลสาบรงบุญเยในฝรั่งเศส ที่ใช้ส่งน้ำไปยังพระราชวังแวร์ซายในสมัยพระเจ้าหลุยที่ สิบสี่ story มาขนาดนี้แล้วอะไม่แคมปิ้งซะหน่อยถือว่าพลาดมากเลยใช่ไหมคะ ที่นี่นะมีอะไรให้ค้นพบมากกว่าความเงียบสงบ แล้วทุกคนล่ะ พร้อมจะออกเดินทางไปกับชะเอ๋ยหรือยังคะ สวัสดีค่ะ เอ๋ยค่ะ <laughs> เป็นไงคะ intro แบบนี้ชอบกันไหมคะ ชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์กันมานะคะ ฮัลโหล เฮลลี่ ว้าว นิวค่ะ <laughs> ถึงไหนแล้วนะ <laughs> และวันนี้ค่ะทุกคนเรากลับมาอีกแล้วค่ะ พร้อมแบ็กกี้ ซึ่งจุดหมายปลายทางของเอ๋ยในวันนี้นะคะ คือเอ๋ยเนี่ยจะเดินทางไปแคมปิ้งที่อ่างเก็บน้ำซับเหล็กจังหวัดลพบุรี คืออยากจะบอกเลยนะว่าที่เนี่ยดูในรูปก็คือแบบเอ๋ยรู้สึกว่าเออสวยดีแล้วก็มีคนแนะนำเอ๋ยมานะคะ ก็เลยเอ้ยไหนๆวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ก็ไปกันซะหน่อย และนี่ค่ะ นี่คือ นี่คือ นี่ฮะตากล้องคนเดียวคนเดิมของเรา
ผมได้กล้องตัวใหม่มา
ก็คือเป็นตากล้องที่ขี่มอไซค์ด้วยนะคะ ไปยังอ่ะ
ผมเป็นตากล้องที่เท่สุดในประเทศไทย
อันนี้คืออะไรเนี่ยติดจมูกเนี่ย
อ่ะ อันนี้มันเป็นเทรนด์ใหม่ คุณถ้าเกิดคุณยังไม่รู้นะฮะ มันทำให้จมูกบาน
ติดเพื่อ และนี่นะคะก็คืออุปกรณ์ที่เอ๋ยจะขนไปในวันนี้ ซึ่งบอกเลยว่าหนักมากนี่นะคะ เป็นเต็นท์ Lowrider ข้างในก็มีอุปกรณ์แคมปิ้งใดๆ แล้วก็แบ็กกี้คนดีคนเดิมของเรา เดี๋ยวเราจะเริ่มแต่งตัวละ ออกเดินทางก็ได้ <laughs> ลุย เอาจริงๆนะทุกคนลพบุรีนะ เป็นจังหวัดที่เอ๋ยอ่ะมีโอกาสได้ไปแบบปีละครั้งเลยอ่ะเพราะว่าเอ๋ยเชื่อว่ามันมีแบบที่ท่องเที่ยวธรรมชาติสวยๆเยอะนะคือถ้าสมมติพูดถึงลพบุรีอ่ะทุกคนก็จะนึกถึงพระปรางใช่ปะแล้วก็อาจจะนึกถึงแบบเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จุดชมวิวแบบตรง รถไฟอะไรอย่างงี้เนาะทุ่งทานตะวันอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าวันนี้เอ๋ยอะเลือกที่จะไปที่อ่างเก็บน้ำซับเหล็กนะคะอันนี้มีแฟนๆอ่ะเคยแนะนำเอ๋ยมาแล้วเอ๋ยไปดูรูปมาก็แบบเออสวยจริงๆว่ะก็เลยอยากรู้ว่าเฮ้ยถ้าไปอ่ะไอ้มุมที่เขาบอกว่าแบบพระอาทิตย์ตกดินสวยๆเนี่ยมันสวยจริงๆหรือเปล่าอันนี้ก็เดี๋ยวต้องไป รอลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นยังไง น้อง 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 ตอนนี้เราอยู่ลพบุรีแล้วนะทุกคน เดี๋ยวจุดหมายแรกที่อยากจะไปนะคะเดี๋ยวต้องไปรองท้องก่อน เพราะว่ารู้สึกว่าเข้าไปข้างในแคมป์แล้วจะไม่มีอะไรกินนะคะ ก็เลยว่าเดี๋ยวจะไปหากาแฟแล้วก็กินข้าวเที่ยงก่อนเลย เรามาลุ้นกันดีกว่าทุกคนว่าร้านจะเปิดเปล่า อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าหยุด <laughs> คือเก่าไว้เลย มันมีเซนส์ เอาใหม่ตั้งหลักก่อน ฮาเลย เมื่อกี้ เมื่อกี้หนูถ่ายอยู่ในรถเว้ยบอกว่าแบบมีเซนส์ว่าร้านจะปิด เคว้งคว้างกลางสายลม นี่ฮะชาวเน็ต สวนบ้านใน หัวใจบ้านนอก แต่ว่า <laughs> ร้านปิด เฮ้ย แต่คือร้านเนี้ยมันสวยมากเลยนะเว้ย เสียดายอ่ะ เฮ้ย ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราหาร้านก่อน หาร้านอาหารแถวนี้ก่อน ได้ร้านแล้วค่ะ ก็สุดท้ายเดี๋ยวไปกินร้านง่ายๆ เฮ้ยเสียดายไปถามร้านก่อน
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะ ร้านเปิดไหมคะ
วันนี้ปิดวันหนึ่งเนาะอืม
โอ้ปิดเหรอคะ โอเคค่ะ ได้เลยขอบคุณค่ะ
วันนี้วันหนึ่งค่ะค่ะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ
ไม่มีดวงเลย หาร้านก่อน
เปิดค่ะ
อ่าหนูเข้าไปได้เลยเนาะ
ค่ะได้เลย
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เย้หาร้านได้แล้วค่ะทุกคนเฮ้ยนี่ร้านนี้บ้านแพรวบ้านแพรวเฮ้ยหลังจากที่เรานั่งหาร้านแป๊บหนึ่งสปอตไลท์หักเฮ้ยขี่ยังไงก่อน
<laughs> ทำไงอ่ะ
ทำไงอ่ะเออทำไงดีวะมันหักได้ยังไงวะอ่ะทุกคนก่อนไปกินข้าวเราต้องแก้ปัญหาสิ่งนี้ก่อนนะคะ
มันเชื่อมไม่ได้เลย นี่นะครับผมเนี่ยเป็นตากล้องที่นอกจากเป็นตากล้องแล้วเนี่ยยังมีอุปกรณ์ช่างซ่อมช่างซ่อมนอกจากหน้าตาดีแล้วยัง
อ่ะเร็วๆเร็วๆ
<laughs> ทิ้งไปเลย
เออเพราะมันใช้ไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ
เออ
แล้วเรารอสปอนเซอร์นะคะอยากได้
<laughs> โอ้ยเนี่ยไอ้สัตว์
<laughs> อยากได้สปอตไลท์จากโลไลเดอร์ <laughs> นี่สวยมากนะคะ อันนี้คือรถพี่แซมทุกคน ซึ่งวันนี้คุณแซมจะนอนบ้านนะคะ ส่วนดิฉันนอนเต็นท์นะคะ
ใช่ครับ ผมนอนบ้านผมไม่นอนเต็นท์ผมขี้เกียจ
เพราะว่าอุปกรณ์กล้องเราเยอะ บ๊ายบาย งั้นเดี๋ยวเราลุยกันนะคะ กินข้าวกันดีกว่าเนี่ยมือเรา จะว่าไปแล้วก็มุมนี้เหมือนเก๋ไก่สไลเดอร์เลยนะคะ
เนี่ยบอกบอกคนดูว่า
แต่ดิฉันเป็นเก๋ไก่ไม่ใช่ดิฉันคือเอ๋ยสไลด์ดอย ถ้าหากว่า sub เอ๋ยนะครบห้าแสนเมื่อไหร่นะคะ เอ๋ยจะไป collab กับเก๋ไก่
เขาเป็นเก๋
ชวนเก๋ไก่มาซ้อนมอเตอร์ไซค์ โหยกินน้ำพริกปูไข่ปูแล้วแบบกระเทียมเต็มปากเลยอะ <laughs> ทุกคนคะดิฉันอยากได้ที่ดับกลิ่นปากของตัวเองโอเคเดี๋ยวเราจะไปซื้อของกันก่อนนะคะทำอะไรกินดี โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าโลตัสแล้วกัน ซื้อของก่อน
อ่างเก็บน้ำซับเหล็กนะคะ คือที่ที่เอ๋ยจะไป ฟังชื่อแล้วเนี่ยอาจจะคิดว่าโอ๊ยมันเป็นแค่แหล่งน้ำธรรมดาหรือเปล่า แต่ก็จัดได้ว่าที่นี่นะคะ คือทะเลน้ำจืดที่สงบ สวย แล้วก็ยังแอบซ่อนเรื่องราวประวัติศาสตร์เจ๋งๆไว้ด้วย เขาว่ากันว่านะในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ซับเหล็กนี่แหละค่ะ คือแหล่งน้ำที่ถูกส่งไปใช้ในพระราชวังนารายณ์ที่ลพบุรี ยุคนั้นนะน่าจะเรียกกันว่าประปาแบบวิถีไทยค่ะ
นี่กำลังเข้าสู่อ่างเก็บน้ำนะคะ อุ้ยสวยนะ คนเยอะไหมนะ เนี่ยถึงแล้วนี่นะคะคือที่ของเราตรงนี้ แต่เดี๋ยวเอ๋ยจะเดี๋ยวรอแดดแดดล่มกว่านี้นิดนึง แต่สวยมากเลยนะ ธรรมชาติวิว ตอนนี้คือบ่ายโมง ก็คือเป็นช่วงแดดตกพอดีนะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวจองที่ก่อน
Every day, every day is a wonderful day. Who knows what we'll see? It could be anything, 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 thing, thing, anything, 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 thing, thing, anything, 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 thing, thing.
สี่โมงแล้วสี่โมงแล้วต้องกางเต็นท์แล้ว ที่นี่บอกเลยว่าเงียบสงบมากนะคะสำหรับ Bott Camping ก็คือ ส่วนตัวส่วนตัวเป็นแบบเหมือนแคมป์ hidden place อะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็เอ่ยมาที่นี่เพราะว่าที่นี่แบบเออมันก็วิวสวยเนาะแล้วก็กว้างที่สำคัญนะคะสำหรับคนรักสัตว์ทั้งหลาย สวัสดี ไปไหนอะวุ้ยขาเจ็บ น้องขาเจ็บ มีตัวนี้ด้วยตัวนี้นะคะ เป็นเจ้าถิ่นที่นี่นะคะ เอาละค่ะทุกคนนี่ถึงเวลาที่เราจะกางเต็นท์กันแล้วนะ ก็คือเดี๋ยวเอ๋ยจะยกอุปกรณ์แล้วก็มุมที่เอ๋ยเลือกเอาไว้ที่นี่นะคะ ก็คือมันเป็นมุมนี้ ของเราได้
หิวน้ำ อืม ถ้าอนาคตนะ ดิฉันไปกางเต็นท์คนเดียว เฮ้ย มันก็โอเค เต็นท์เนี้ยหนูว่าโอเค มันไม่ได้เหนื่อยเหมือนราชบุรีเว้ย เพราะว่าอากาศมันดีอ่ะ
มัน
อ่ะ
เหมือนหลุดอะเมื่อกี้
อยากรู้ใช่ไหมคะว่า เอ๋ยแบกอะไรมาบ้าง มีคนถามก็เลยว่าเออไหนๆก็แบบวันนี้แบกมาขนาดนี้ก็แนะนำหน่อยละกันนะคะ ว่าดิฉันแบกอะไรมาบ้าง จริงๆเมื่อกี้คือเอาออกมานะ แล้วก็แอบยัดเข้าไปแบบลวกๆ เพราะว่าเผื่อทุกคนจะได้เห็น ก็จะมีอันนี้เป็นเก้าอี้นะคะ เหมือนเดิมเลย Sun and Star นะคะ โต๊ะจากช้อปปิ้งออนไลน์ <laughs> ใช่ปะอันนี้เป็นเสื้อผ้าของเอ๋ยเอง แล้วก็มีถุงนอนจาก Nature Hike ค่ะ แล้วก็ love ที่สุดทุกคลิปก็บอกไปแล้วนะคะ ก็คือถุงนอนจาก Sea to Summit อันนี้นะคะ คือเอ๋ยชอบเพราะว่าเบาเล็กแล้วก็นอนสบายมาก
มันมันเป็นที่รองนอนบ่ใช่ถุงนอนเด้อ
อันนี้ถุงนอน
ใช่
อันนี้ที่เรานอน คุณจับผิดดิฉัน ฉันพูดผิดนิดหน่อยมันผิดตรงไหน
แทน แทนคนดูทางบ้านไง
พอละ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ครัว
เออ
ซึ่งเมนูวันนี้นะคะ ที่เราจะทำก็คือชาบูน้ำดำแบบมินิมอล
อืมครับ item ต่อไป
ซันโทลี่ เฮซันทาร่า ฮูซันแอนสตาร์ ฮีถูกแล้ว
พาเข้าไปชมบ้านของ
อืม
ChaOey Ride คืนนี้นะครับ
จริงๆ คือถ้านอนคนเดียวก็คือโอเคเลย นี่
เมื่อกี้บอกสบาย
อ๋อสบายจริงๆ สบายเลย สบายมากเลย
<laughs> มารุ้นกันนะครับว่าบอสผมเนี่ยเขาจะต่อเก้าอี้สำเร็จหรือเปล่าอืม
ดู
อืมเอาแล้วอืมนั่นไง
เอาอีกเอาใหม่เนื้อครับ
อืม
อ่ะ test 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 ระบบ สุดปัง
item เยอะจริงๆครับ
โอเค จบ ทุกคนคะ และตอนนี้นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่เอ๋ยรู้สึกว่าคุ้มค่าที่มา คือแบบใจฟูมาก ดีมากอะที่นี่เลย คือแบบชอบอะแล้วมันสงบ มันแบบคนไม่ได้พลุกพล่านเยอะ ยิ่งถ้าหากว่าพี่เขาบอกว่าถ้ามาวันธรรมดานะคะ ก็จะคนน้อยแล้วก็เงียบสงบ อุ๊ย เห็นพระจันทร์ด้วย ว้าวหลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมวัตถุดิบทำกับข้าวอาหารเย็นกันนะคะ ในบรรยากาศแบบว่าพระอาทิตย์ตกดินแบบสวยงาม อลังการงานสร้างชอบมาก โอ๊ย ยุงกัด ไปถ่ายรูปแป๊บนึงนะคะทุกคน ที่คน
คือด็อก โอ้โห
เฮ้ยใส่เข้าไปหนึ่งหมดเลยเหรอ
ดับ โอเค
แด่ช่อง ChaOey Ride นี่เลยสามชั้นไหนชิมดิ
หูดับเปล่า เธอจะบอกว่าอะไรนะอะไรนะ <laughs> ดัง
ไม่ได้ยินอ่ะ
อ๋อ
อืมอร่อยอุ้ยอร่อยอุ้ยอร่อยมาก
อืม
อืมกินมากิน
เมนูง่ายน้ำดำเหมือนโมโม่เดะ
อร่อยความรักก็เหมือนหมู
ยังไงครับ
อยากรู้ก็ต้องลองดูอะไรอ่ะ <laughs> คิดไม่ทันขอโทษค่ะ
อ๋อ
เอาจริงๆคนติดตามช่องนี้นะ ไม่ค่อยมีสาระหรอก
ไปเรื่อยอะ
อืมก็ แต่ก็รู้ว่ายิ้มอยู่ใช่ไหมล่ะอืม
อื ม
เดี๋ยวฉันจะไปอาบน้ำฉันจะรีบนอนพรุ่งนี้ เดี๋ยวแผนพรุ่งนี้นะคะก็คือว่า เดี๋ยวเอ๋ยอ่ะเดี๋ยววันนี้จะรีบนอนแล้วก็เดี๋ยวแผนพรุ่งนี้นะเราจะตื่นตีห้าเพื่อไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ภูซับเหล็กซึ่งห่างจากตรงนี้ห้านาทีก็คือเดี๋ยวเราจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะคะ
นี่นะครับเราก็ให้เจ้าของช่องหลังจากอาบน้ำเสร็จแล้ว
เอ้า <laughs> ลืมติด ลืมติดก่อน อยู่คนเดียวก็บองว่ะ นี่นะคะที่เราจะนอน ก็คือ โอเค ก็เดี๋ยววันนี้จะรีบนอนนะคะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเอ๋ยจะต้องตื่นประมาณอ่าตีห้าครึ่งเพื่อที่เดี๋ยวเราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนั่นเองยังไงก็ ราตรีสวัสดิ์เจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะ ง่วงนอนมาก ไม่อยากตื่นเลยนอนแบบไม่ค่อยหลับเลยเพราะว่าลมแรงมาก ตื่นแล้ว อุ้ย อุ้ยตกใจเงา เงาไมโครโฟน ดอกไหนกันเนี่ย
อืมนะครับ
เลยค่ะ
ถือกล้องครับ
ขึ้นเลยนะเฮ้อ เฮ้
ต้องเดินขึ้นไปใช่ปะ
เออ โอ้ยไม่อยู่ลงก่อน
เออ
ถึงแล้วค่ะทุกคนภูซับเหล็ก ก็คือบอกว่าวันนี้ลมแรงมาก แรงแบบ <laughs> ตอนแรกนึกว่ามีพายุเข้า คุณพร้อมที่จะลุยหรือยัง
ผมขอกล้องผมด้วย
เอาเข้าไปเลยหนัก
หนึ่งมันหนึ่ง
อ้าว
นี่กล้องผมคือ Nikon เอฟ แซด เท่านั้น
ปิดเร็ว เส้นทางที่เราจะเดินขึ้นไป
ไปฮะ
ดิฉันก็จะเดินค่อยๆเดิน ไปตาม ยถากรรมของดิฉัน เดินแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะคะ <laughs> ฮึบ นี่เขาเขียนว่าเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ทางไหนอะมันเป็นทางแยกอะอันนั้นเขียนว่าอะไร
จุดชมวิวภูทับเหล็กขึ้นไป
อ๋อต้องขึ้นไป พี่ตากล้องสุดยอด หอบอ่ะ
เป็นไงบ้างครับ
เหนื่อย เหนื่อยมากอ่ะ
<laughs> ลมแรงมาก
เราไม่มีน้ำหรอ
ถ้าลืมหยิบมาเหมือนกันเออแต่ว่าถ้าลงไปก็สวยลงมาไงดิคุณจะได้รูปประมาณนี้นะฮะ
และแล้ว
เฮ้ยสวย
ดิฉันก็คือเดินขึ้นมาบนยอดเขาได้เฮ้ย ถึงแล้ว
เฮ้ยสวย
สวยสวยอุ้ยพระอาทิตย์ขึ้นพอดีเลย
ไปไปไป เฮ้ย
ลมแรงจัดอะ
เกือบล้ม <laughs>
ไม่คิดเลยค่ะว่าการเดินทางเพียงแค่สองชั่วโมงเนี่ยจะทำให้เอ๋ยได้พบกับบรรยากาศที่ทั้งสงบวิวสวยแล้วก็อากาศสดชื่นแบบนี้การได้ออกมาทำอะไรด้วยตัวเองสักครั้งเนี่ยไม่ใช่แค่การพักเหนื่อยจากงานที่ทำแต่ก็ยังใช้เวลาสบายๆรับลมเย็นๆที่บางครั้งนี่ก็แรงไปนิดนึงนะคะ <laughs> แต่ก็สนุกแล้วก็แปลกใหม่ดีที่สำคัญเลยก็คือช่วงเวลานี้เนี่ยทำให้เอ๋ยรู้สึกว่าเออขอบคุณตัวเองนะที่ให้โอกาสตัวเองได้มาหยุดพักทบทวนแล้วก็รีเฟล็กตัวเองในปีที่ผ่านมาพร้อมกับตั้งเป้าหมายในปีใหม่ การเดินทางครั้งนี้เนี่ยเลยสอนว่าแม้เราจะเป็นแบบทริปเล็กๆ แต่ถ้าตั้งใจใช้เวลากับมันแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นทริปที่แบบคุ้มค่ามากจริงๆ อย่างเช่นทริปนี้ค่ะ และสัปดาห์หน้านะเอ๋ยจะเดินทางไปที่ไหนต่อก็รอติดตามกันได้ใน ChaOey Ride นะคะทุกคน